เคารพเป็นอย่างสูงนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในการประชุมสัญจรคณะกรรมการสมาพันธ์
คุณครูดาราเสมาทุกท่าน นะครับผมนายสุพลวาสแดง
คณะครูนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ก็ผม
สอน ท่านผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาส ด้วยความเคารพความ รักและก็ความผูกพัน
ท่านประธานสมาพันธ์ครูจังหวัด ยะลา นราธิวาสเวทีให้ผมนะครับงั้นเราวินวินครับท่านบุญส่ง ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมเรียนว่าในการรับราชการของผมนั้นผมก็อยู่กับ เมื่อปี31อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกับพี่บุญสมเนี่ย12รวมกลับมาเพื่อที่ได้มาทำงานกับท่านในจังหวัดนราธิวาส ทุกครั้งที่มีโอกาสมานั่งหรือมายืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนครูเนี่ย ผมต้องคารวะครูและผมเองก็พูดต่อไปเสมอว่า ครูที่อยู่ตรงหน้าผมครูที่อยู่ในห้องขึ้น ที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน จะเป็นส่วนแผนงานโครงการที่ท่านอดีตผู้ว่าท่านทำไว้ตั้งแต่ปี 63 64 18 ปีกับเหตุการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมเองย้ายมารับตำแหน่งผู้นะครับก็ยืนอยู่ในระยะห่างยืนอยู่ตรงตลาดตรงข้าม ร้าน
เงินเยียวยาให้แก่ทายาทของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในมูลครูโรงเรียนบ้านกูจิงลือปะณโรงเรียนอนุบาลดอยหลวงอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่หวังที่จะได้รับเงินเยียวยาในเร็ววัน
จังหวัดปัตตานีท่านสมาพันธ์จังหวัดยะลานราธิวาสสงขลาค่ะ
จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยรักและเคารพ เสมอเหมือนน้องทุกคน และที่สำคัญคือ พี่น้อง จากจังหวัดนราธิวาส ในทุกอำเภอ